สำหรับในส่วนของสมุนไพรใกล้ตัวหรือพืชผักในครัวเรือนนะคะ หรือว่าเราปลูกพืชผักสมุนไพรไว้ที่บ้านนะคะ เป็นสูตรในการทำอาหาร แล้วก็ยังใช้เป็นน้ำสมุนไพรได้ ก็คือน้ำสมุนไพรตำรับวัดโควิดนะคะ อ้าว พูดผิด สูตรสมุนไพรสำหรับวัดคีรีวงศ์นะคะ เป็นสมุนไพร ดับพิษร้อนถอนพิษไข้นะคะ ทีนี้ในส่วนของการต้มนะคะ เราเลือกการต้มแบบใช้ถ่านอัดแท่งนะคะ แล้วก็ใช้เตาหุงต้มนะคะ แบบที่เป็นเตาถ่านหรือเตาถ่านประหยัดพลังงานก็แล้วกันนะคะ ทีนี้ในส่วนของการต้มนะคะ ปกติก็คือเราต้มให้เดือด ก็ถ้าเราใช้น้ำนะคะ 5 ลิตรนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาน่าจะประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ใช้สมุนไพรทั้ง 4 อย่างก็คือขิงข่านะคะ ขิง 1 กำมือ ข่า 1 กำมือนะคะ ตะไคร้ 1 กำมือนะคะ แล้วก็หอมแดง 1 กำมือนะคะ ทุกอย่างเป็นสมุนไพรสดนะคะ เราต้องการสารที่อยู่ในสมุนไพรนะคะทำการต้มสกัดลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสมุนไพรที่เราได้รับการคัดเลือกมาว่าเป็นอินทรีย์ปลอดสารออร์แกนิกนะคะ เพราะเราต้องใช้มาทานอะไรเงี้ย ซึ่งก็จะทำให้เรายิ่งปลอดภัยขึ้นไปอีกเนาะ แต่ปกติสมุนไพรในการปลูกเนี่ยเขาก็จะมีการป้องกันตนเองอยู่แล้ว ก็คือแมลงศัตรูพืชก็คือไม่ชอบอยู่แล้วนะคะ ยกเว้นการดูแลที่อาจจะน้ำมากไปเกิดภาวะร้อนอะไรเงี้ย ทีนี้ เราต้มนะคะทั้งหมดแล้ว 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็เอาแต่น้ำนะคะ สมุนไพรมาทานนะคะ โดยที่การทานเราก็จะทานแค่ ประมาณนะคะ 1 แก้วกาแฟที่เป็น 1 แก้วกระดาษแล้วก็จะประมาณ 150 ซีซี 100 ซีซีหรือมิลลิลิตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับการทานก็คือทานเช้าเย็นนะคะ แล้วก็ทานช่วยการขับ เขาเรียกว่าไล่หวัดนะคะภูมิแพ้นะคะ ภาวะเป็นไข้ที่ดับร้อนก็แล้วกันดับร้อน แต่ว่าถ้าเกิดเวลามีไข้ปกติเราก็จะไม่ทานน้ำ ที่เป็นเขาเรียกว่าสมุนไพรที่ร้อนเกินนะคะ ที่ทำให้อุณหภูมิร่างกายเราสูง เพราะฉะนั้นก็คือน่าจะเป็นลักษณะของคนที่ เป็นเริ่มจะลักษณะของอาการดีขึ้นแล้วนะ ประมาณนี้ก็ใช้ช่วยนะคะเรื่องของหวัดภูมิแพ้ได้นะคะ แล้วก็ลักษณะการต้มแบบนี้เป็นการต้มที่คลาสสิกมากก็คือเป็นข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะใช้ในส่วนของน้ำต้มสมุนไพรที่เหลือ หรือว่าสมุนไพรที่เราใช้นะคะ มาต้มต่อแล้วก็ใช้ในการสูดดมนะคะ ไล่หวัดแล้วก็ทำให้เราสดชื่นขึ้นนะคะ อันนี้สมุนไพรใช้ได้จริงในครัวเรือน พบกับสูตรดีๆ จากวัดคีรีวงศ์และนำเสนอโดย Doctormee Russamee นะคะ ผู้ที่ชื่นชอบสมุนไพรได้